ท่านผู้ชมคะวันนี้คุณแอนทองประสมให้สัมภาษณ์นักข่าวเป็นครั้งแรกนะคะหลังมีข่าวว่าคนใกล้ชิดขโมยทรัพย์สินในตู้เซฟที่คอนโดไปสิบเก้าล้านบาทอ่ะพี่ไก่
อืม อืมมันเกิดคำถามทันทีเลยนะ เข้าไปได้ยังไงในห้องใช่ไหมฮะแล้วมันเป็นคนใกล้ชิดกันระดับไหนยังไง
ใช่ อืมแล้วเป็นเซฟอีกอะนะคะวันนี้คุณแอนเนี่ยไปที่โรงพักสน.ทองหล่อนะคะก็คือไปดูความคืบหน้าทางคดีจะไปหารือเรื่องการนำของกลางคืนมาด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ของกลางคืนมาทั้งหมดและไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะส่วนผู้ต้องหานี่ชัดเจนแล้วเจ้าตัวก็รับสารภาพก็คือผู้ช่วยของคุณแอนนั่นแหละคุณพัฒนรีประสงค์ศิลป์นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอนโดหรูย่านทองหล่อตกลงตัวเลขความเสียหายเนี่ยมันมีกระแสข่าวหลายกระแสนะคุณแอนยืนยันด้วยตัวเองทั้งหมดประมาณสิบเก้าล้านบาทเกือบยี่สิบล้านเลยอะค่ะ
อืม ครับ
คุณแอนบอกว่าเรื่องของกลางในเวลานี้ยังไม่ได้รับคืนทั้งหมดนะคะแต่รู้หมดละว่าไปอยู่ที่ไหนก็คืออ่ะไปอยู่โรงรับจำนำไหนเอาว่าง่ายๆเพียงแต่ว่าการจะไปเอาออกมาเนี่ยเพราะว่าโรงรับจำนำเขาก็ยืนยันถูกไหมคะว่าเขาก็รับมาอย่างถูกต้องจ่ายเงินให้คนเอามาจำนำอะไรแบบนี้ก็จะต้องเป็นขั้นตอนเรื่องการเอาของกลางคืนมา
อืม
จุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้ตัวว่าทรัพย์สินถูกขโมยคุณแอนเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณแอนกำลังจะไปออกงานค่ะก็เลยต้องใช้เครื่องประดับเพชรในตู้เซฟที่เก็บอยู่ที่คอนโด จังหวะนั้นเองพอไปเปิดตู้เซฟปุ๊บก็เลยเจอว่าอ้าวของหายหายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเพชรต่างๆนานารวมไปถึงเงินสดอะไรต่ออะไร แต่วันนั้นน่ะคุณแอนรีบเพราะว่าต้องไปงานใช่ไหมคะก็ไปงานก่อนหลังจากนั้นถึงมาแจ้งความแล้วก็ประสานทางคอนโดค่ะให้เอาภาพวงจรปิดไปให้ตำรวจตรวจสอบประกอบกับคุณแอนเองก็ส่งรายชื่อให้ตำรวจดูนะคะว่าในบรรดาคนใกล้ชิดเธอเนี่ยมีใครบ้างที่เข้ามาที่คอนโดคือคอนโดนี้นะคะเป็นคอนโดที่พักอาศัยของคุณแอนด้วยก็จริงแต่คุณแอนก็ใช้เป็นออฟฟิศด้วย
อืม ครับ
หมายความว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งนะคะที่เข้ามาทำเอกสารสามารถเข้านอกออกในได้แต่ส่วนใหญ่คุณแอนบอกว่าจะเป็นการเข้านอกออกในโดยที่คุณแอนจะอยู่
อ๋อ อืม
แต่มันก็คนละส่วนกันกับส่วนที่เก็บตู้เซฟนะตรงนั้นเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้าไปแล้วเซฟเนี่ยก็ไม่ได้ให้คนอื่นรู้รหัสคุณแอนรู้รหัสอยู่คนเดียว นั่นแหละค่ะพอให้รายชื่อไปประกอบกับตำรวจดูจากวงจรปิด ตำรวจก็เรียกมาสอบห้าคนในจำนวนนั้นสอบปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะคะเจ้าตัวเองก็รับสารภาพด้วยนะคะผู้ช่วยเลขาคนนี้นะคะคุณพัฒนรีประสงค์ศิลป์ ถามต่อไปว่าแล้วคุณแอนเคยทราบไหมว่าผู้ช่วยติดพนันออนไลน์คุณแอนบอกว่าเคยรู้เหมือนเหมือนแว่วแววมาได้ยินคนพูดกันเขาเคยมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณแอนต้องตักเตือนเหมือนกันแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุขนาดนี้เพราะว่าทำงานร่วมกันมาเป็นสิบปีค่ะ
อืม มันก็ มันก็เจ็บอ่ะอืม
มันคือความไว้ใจที่ทำงานร่วมกันมา
ความผิดที่เกิดขึ้นครั้งนี้เราก็เห็นกันตรงนี้แหละนะคะมันก็มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเออ ก็ต้องคอยเตือนเขาบ้างอะไรเงี้ยมีบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นเจ้านายเขาเราเป็นพี่เขาเราก็แค่ แค่พยายามช่วยดูแลเขาไม่ให้เขาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ก็ก็รู้มานิดหน่อยแต่ว่าเวลาตรงนั้นน่ะในฐานะเราเป็นเจ้านายอ่ะจะไม่ค่อยมีใครเล่าอะไรให้เราฟังหรอกโอเคเตือนเขาไปบ้างมันก็มีมีมีแบบแว่วๆมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ดูเป็นแบบ ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยนะคะแล้วมันมีคำถามสำคัญคำถามหนึ่งมันมีกระแสข่าวในทำนองว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยในกรณีของคุณคิมเบอร์รี่อะค่ะน้องคิมอะที่บอกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมหายเพราะเห็นบอกว่าเป็นคอนโดเดียวกัน
ครับ อ่า อืม
แล้วก็รู้จักกันด้วยนะคะคุณแอนบอกว่า ไม่รู้จริงๆว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่ากับกรณีของคุณคิมเบอร์รี่นะคะเธอตอบแล้วนะคะแต่บอกว่าเธอไม่ทราบจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องถามทางตำรวจมากกว่านะคะซึ่งกรณีของคุณคิมนี่ไม่ได้จับใครได้นะ
นั่นน่ะสิฮะ
อืมมันนั้นลักษณะมันค่อยๆทยอยหายนะคะ ประเด็นต่อมาก็คือตกลงของกลาง เคสคุณแอนเนี่ยจะตามคืนมาได้ยังไง ผู้กำกับสน.ทองหล่อพันตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัสท่านบอกว่ามีสองทางนะคะทางที่หนึ่งก็คือคุณแอนต้องไปไถ่ถอนคืนด้วยตัวเองตามมูลค่าที่ผู้ต้องหาเอาไปจำนำไว้
อ๋อ
อ๋อคือถ้ามองในมุมนี้โรงรับจำนำเนี่ยเขาก็เขาก็ยังไงล่ะไม่ได้เป็นคนผิดตั้งแต่ต้นนะพูดพูดหน่อยเหมือนกับว่า คนผิดน่ะเอาของมาให้เขาเขาก็จ่ายเงินเขาออกไป ถ้าเป็นกรณีนี้ผู้กำกับบอกว่าคุณแอนต้องไปไถ่ถอนเองด้วยเงินส่วนตัว แต่อีกมุมนึงก็เอ้ามันรับของโจรไหมอะแล้วทำไมคุณแอนต้องไปจ่ายเงินซื้อของของตัวเองที่ถูกขโมยล่ะ
ใช่ไหมครับ เออ
ท่านผู้กำกับบอกถ้ากรณีนี้เนี่ยจะเป็นกรณีที่ต้องไปขึ้นศาลค่ะ คือตำรวจก็จะดำเนินคดีในข้อหารับของโจรนี่แหละแต่จะต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาล เออ
หมายความว่ายังไงเนี่ยคือเราต้องไปไถ่ออกมาก่อน หรือเราหรือเราหรือเราต้องไปขึ้นศาล ไถ่ก่อนได้ไหม
คือเนี่ยแหละวันจริงๆวันนี้นักข่าวก็พยายามถามคุณแอนเรื่องนี้คุณแอนบอกว่านี่เลยเป็นสาเหตุหลักข้อหนึ่งด้วยที่วันนี้คุณแอนเข้าไปพบตำรวจสน.ทองหล่อเพื่อปรึกษาหารือว่าจะดำเนินการยังไงแต่ถ้าตีความจากที่คุณแอนออกบอกเบื้องต้นก็คือก็ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยถ้าจะดำเนินคดีรับของโจรมันดำเนินคดีได้อยู่แล้วแต่ก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาล
ครับ โอ้
ถ้าในกรณีที่เจ้าของร้านไม่คืน
แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของนะสมมติเราเป็นคุณแอนเราก็อยากจะได้ของเราคืนเฮ้ยแต่เราต้องไปเตรียมหาเงินมามาไถ่ถอนของของเราคืนเหรอ
น่าติดตามนะคะแต่แนวทางนี้ก็คือแนวทางที่ท่านผู้กำกับสน.ทองหล่อท่านบอกเลยแหละนี่เบื้องต้นคือคุณแอนนี่ยังคุยไม่เสร็จนะคะแต่ว่าเกรงใจสื่อก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวรอบทสรุปออกมาว่าหารือเสร็จแล้วจะทำยังไงจะมีการทำในแนวทางไหนต่อไป
เออ ครับ